จริงครับสำหรับภาวะความผิดปกติของดวงตาที่เกิดจากการใช้คอมพิวเตอร์ เราเรียกโดยรวมว่า computer vision syndrome ครับสำหรับ computer vision syndrome ครับอาการที่สำคัญก็คืออาการปวดหัว ปวดตา และมีอาการตาพร่ามัวครับหลังจากที่มีการใช้คอมพิวเตอร์อยู่เป็นเวลานานครับบางท่านมีอาการมากขึ้นครับก็จะมีอาการคลื่นไส้อาเจียน จะไม่สามารถที่จะทำงานบนหน้าจอคอมพิวเตอร์ได้ครับนอกจากการใช้คอมพิวเตอร์แล้วการใช้อุปกรณ์พวกแท็บเล็ตสมาร์ทโฟนต่างๆเป็นเวลานาน แล้วก็โดยเฉพาะถ้าเกิดว่าเปิดแสงของคอมพิวเตอร์ให้สว่างนั้น ยิ่งทำให้มีอาการ computer vision syndrome ได้ครับ ในระหว่างที่เราใช้คอมพิวเตอร์อ่านหนังสือ หรือใช้อุปกรณ์แท็บเล็ตสมาร์ทโฟนครับเราจะมีการจับจ้องอยู่เป็นเวลานาน ซึ่งเวลาที่เรากำลังตั้งใจทำอะไรสักอย่างหนึ่งในระยะใกล้ครับจะมีการกระพริบตาที่น้อยลง การกระพริบตาที่น้อยลงนั้นจะทำให้น้ำตาของเราเนี่ยระเหยออกไปได้มากขึ้น แล้วก็ทำให้เกิดมีภาวะตาแห้ง ผู้ป่วยก็อาจจะมีอาการแสบตา เคืองตา ตาแดง ร่วมกับอาการต่างๆของ computer vision syndrome ครับ